โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราพามาชมวิธีการต่อใช้งาน Inverter Hybrid Off Grid กับตู้ combiner 1 เฟส2 string ตัวนี้นะครับอย่างละเอียดนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่ lithium ด้านหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับผม ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็น lithium ฟอสเฟตของ Lvtopsun นะครับ ที่สำคัญตัวนี้เป็น main เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น combiner ที่ทางร้านจำหน่ายอยู่นะครับ เป็น1เฟส2 string นะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับว่าคร่าวๆหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้กล้อง pan นะครับ ซ้ายสุดนะครับจะเป็นฟิวส์นะครับ แล้วก็เป็น surge DC แล้วก็เป็นเบรกเกอร์ DC นะครับ เป็นเบรกเกอร์แผงเองชุดที่1นะครับ ชุดที่2นะครับ ก็เป็นไฟ input จากแผงนะครับ เข้ามาผ่านตู้ก่อนนะครับ โอเค ส่วนด้านล่างนะครับ สังเกต mark ดีๆนะครับ จะมีซ้ายสุดกับขวาสุด ด้านขวาสุดนี่จะเป็นไฟที่ output จากอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เราแปลงไฟมาแล้วนะครับ ผ่านตัว Sino timer และเข้าระบบ ATS นะครับ ตัวนี้เป็น ATS แบบ auto แบบ manual นะครับ ขออภัยนะครับ ส่วนด้านซ้ายสุดตัวนี้เป็นไฟสำรองนะครับสังเกตว่าจะเขียนว่า MBA PA นะครับ เป็น AC MCB นะครับ ก็คือเป็นเบรกเกอร์สำหรับ ลูกค้าที่มีไฟฟ้านะครับ ก็เราก็ป้อนไฟฟ้าผ่านตัวนี้ไว้ เวลาไฟฝั่งอินเวอร์เตอร์ดับหรืออินเวอร์เตอร์เสียหายนะครับ ตรงนี้จะดับนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะมีไฟมาจ่อรอระบบตรงนี้เราก็สามารถที่จะ manual เพื่อสลับใช้ไฟได้ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับระบบให้ยุ่งยากนะครับ เพื่อรออินเวอร์เตอร์ซ่อมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการต่อใช้งานกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับผมก็ ต่อไฟผ่านตัว combiner box นะครับผมเพราะว่า combiner box นี่จะเป็น main ในส่วนของการตัดการใช้งานการ maintenance ต่างๆนะครับ ไฟทั้งหมดจะต้องผ่านตัว combiner นะครับโอเค เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยแสผ่านแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมจะใช้แค่1 string นะครับ ก็คือ string ละ6แผงนะครับ ก็ต่อผ่านที่ PV1 นะครับ สังเกตด้านล่างก็จะมีเขียนอยู่นะครับ PV in นะครับ เป็นบวกนะครับ โอเคเนาะข้างบนบวก ข้างล่างเป็นลบนะครับ ที่ผมทดสอบก็คือใช้ 6 แผงนะครับ ต่อแค่ string เดียวนะครับ ถ้าลูกค้ามี 2 string นะครับ ก็ต่อเข้า string ที่ 2 ได้นะครับ ผมทดลองแค่ string เดียวนะครับ ในไฟในส่วนนี้ไฟก็จะผ่านฟิวส์นะครับ แล้วผ่าน surge กันฟ้า แล้วก็ผ่านในส่วนของเบรกเกอร์ DC ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ไฟก็รออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ string ที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าต่อก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับเว้นไว้ หลังจากนั้นเราก็ต่อสาย PV นะครับ ผ่านตัวเบรกเกอร์นะครับ บวกลบดูให้ตรงนะครับ สังเกตบวกจะเป็นสีแดงนะครับ ลบจะเป็นสีดำนะครับ ต่อด้านล่างของเบรกเกอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงสายผ่านเคเบิลแกนเลยด้านล่าง แต่ผมขออนุญาตดึงผ่านเข้าตัวอินเวอร์เตอร์เลยแล้วกันนะครับเนาะเพื่อง่ายต่อการ รวดเร็วนะครับ รวดเร็วเพื่อง่ายต่อ การ ทดสอบแล้วก็เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการทำคลิปนะครับผม ด้านสังเกตว่านี่อันนี้คือสายบวกนะครับ แล้วก็ ด้านขวาของกล้องนะครับคือสายลบนะครับอันนี้แผงก็วิ่งมาผ่านตัว สาย PV ด้านนี้แล้วนะครับ ใช้งานจริงก็เก็บผ่านด้านล่างของชุดตัวเบรกเกอร์นะครับแล้วก็เข้าไป cable แกนได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไฟออกมา จากตัว combiner แล้วก็เข้าอินเวอร์เตอร์นะครับตาม mark ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อที่ผมจำหน่ายอยู่หรือว่าเป็นยี่ห้ออื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเข้า PVA นะครับบวกลบนะครับก็คือ PV1 นั่นเองนะครับความหมายเดียวกันนะครับก็ต่อให้ตรงนะครับอย่าต่อผิดนะครับ ขันให้แน่นนะครับ อันนี้จุดนี้สำคัญเลยนะครับ ต้องขันให้แน่นมากๆนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราคือการทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ การใช้งานจริง ๆ ก็ควรจะบัดกรีระยำหางปลาให้ดีนะครับ ผมเพื่อป้องกันการไหม้นะครับ การ arc จะเกิดขึ้นได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของสาย PV นะครับ พลังงานจากโซลาร์เซลล์ก็ผ่าน combiner แล้วก็วิ่งเข้าอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราใช้แบตเตอรี่แน่นอนนะครับ เราก็ดึงแบตเข้ามาต่อผ่านเบรกเกอร์ ซึ่งเบรกเกอร์ตัว แบตเตอรี่ก็สามารถซื้อแยกต่างหากได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือจะไม่ใช้ก็ได้สำหรับอินเวอร์เตอร์ที่ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะเอามาต่อทดสอบให้ดูนะครับ ก็เอาแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่าน combiner นะ เพราะว่าเราจะมีเบรกเกอร์คุมแบตต่างหากอยู่แล้วนะครับโอเค ขออนุญาตนะครับโอเค เดี๋ยวให้ช่างค่อยๆต่อ ก็ ย้ำเหมือนเดิมนะครับ การต่อใช้งานก็ เนาะเช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับขั้วบวกขั้วลบตัวนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ เช็คความแน่นของขั้วนะครับ เพราะว่าจุดนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่นะครับ เวลาใช้ไฟจ่ายไฟจริงๆนี่ค่อนข้างที่จะใช้กระแสค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะโหลดลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะหนักอยู่พอสมควรนะครับ เรื่องของชนิดสายของสายแบตเตอรี่ แล้วก็ชนิดของหางปลานะครับ แล้วก็การขันนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ กับอุปกรณ์ของเรานะครับ นี่เป็นขั้วบวกนะครับสังเกตเนาะ ทางขวาก็จะเป็นขั้วลบนะครับ เช็คให้ตรงนะ เป็นในส่วนของแผงเรียบร้อยแล้วนะครับ แบตก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ พร้อมใช้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็เป็นไฟนะครับ AC ที่ออกจากตัวแปลงไฟของเรานะครับ จากอินเวอร์เตอร์นะครับ เราก็ดึงไฟ AC output จากอินเวอร์เตอร์มาเข้า main ของตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมก็ที่ผมทดสอบใช้เป็นสาย THW นะครับเบอร์ 6 นะครับ ก็ LN ต่อให้ตรงนะครับ ก็ต่อเข้าเบรกเกอร์ตัวขวาของกล้องได้เลยนะครับด้านขวานะครับ ไฟจะวิ่งจากอินเวอร์เตอร์ ที่ถูกไฟ AC ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ที่ผ่านการแปลงแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผ่านชิโนตัวนี้ ชิโนตัวนี้ก็ อธิบายเสริมนะครับ ชิโนตัวนี้ก็ทำหน้าที่ protection ตัวอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ นี่เป็นต่อเข้า AC output ปกติได้เลยนะครับ ตามยี่ห้อของอินเวอร์เตอร์นั้นๆได้เลย มี mark บอกทุกยี่ห้อนะครับ ส่วนของผมนี่จะเป็น luxpowertex นะครับ โอเคครับประมาณนี้เนาะ ขันให้แน่นนะครับ AC output นะครับ LN นะ ต่อให้ตรงนะครับ ส่วนอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับสามารถเอาไฟฟ้ามาผสมได้สังเกตในไดแกรมด้านในนะครับตัว terminal จะมี mark บอกจะมีเขียนว่า AC input นะครับ PV นะครับ ลูกค้านะครับสามารถนำไฟฟ้ามาผสมได้นะครับกรณีแผงหมดแดด on ขอใช้ขอกรณีแดด on นะครับไฟจากแผงไม่มีแบตเตอรี่ แบตหมดนะครับระบบก็สามารถ run ต่อได้โดยใช้โซลาร์เซลล์ที่เรามาต่อเข้า AC input นะครับบายพาสผ่านระบบหรือว่าผสมไฟผ่านระบบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เพื่อจ่ายไฟในบ้านเรานั่นเองนะครับแต่ในนี้ผมไม่ได้ต่อนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถเอามาต่อต่างหากได้นะครับ ในส่วนตัวนี้ generator ก็สามารถต่อได้นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์และ Powertech นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ต่อนะครับโอเค ประมาณนี้เนาะก็ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ แผงเข้าแล้วนะครับแบตเตอรี่เข้าแล้วนะครับ ไฟที่ถูกแปลงจากโซลาร์เซลล์ผ่านแผงผ่านแบตนะครับถูกแปลงออกมาก็เข้า main เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมออกไปใช้นะครับ ทีนี้ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งสำหรับ combiner นะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับก็จะมีฝั่งสำรองไฟนะครับ แน่นอนลูกค้าที่มีไฟฟ้ากรณีลูกค้าที่มีไฟฟ้านะครับ ก็เอาไฟฟ้าในระบบนะครับมาสำรองไว้ที่เบรกเกอร์ด้านซ้ายตัวนี้ได้เลยนะครับโอเค อันนี้ข้อดีคือเวลาระบบโซลาร์เซลล์เรามีปัญหานะครับอินเวอร์เตอร์พังแบตเตอรี่หมดหรืออะไรต่างๆนะครับเกิดปัญหา นะครับอุบัติเหตุนะครับก็เราก็สามารถที่จะเลือกมาสลับไฟ ที่ตัว ATS ตัวนี้ได้เลยนะครับแบบ manual นะครับข้อดีแบบ manual ก็คือเวลาระบบมีปัญหานะครับลูกบ้านนะครับลูกค้านะครับก็จะสามารถรู้ได้ทันทีว่ามีปัญหาจริงๆนะครับ โอเคอันนี้ก็เสียบได้เลยนะผมขออนุญาตเสียบที่เต้ารับตรงนี้เลยนะ เนาะเพื่อง่ายต่อการทดสอบนะครับโอเค ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นฝั่ง main นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นฝั่งตัวนี้เป็นตัว ATS นะครับไฟ output ทั้งหมดนะครับที่ออกจากระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ เราจะต่อผ่าน ATS ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสาย AC นะครับนะสาย AC ตัวนี้ก็ สามารถดึงเข้าไปจำที่ main ภายในบ้านได้เลยนะครับแต่ผมทดสอบ เบื้องต้นนะครับ test ให้ดูก็คือผม ดึงไฟผ่านเต้ารับนะครับเพื่อทำการทดสอบระบบการใช้งานนะครับ ปลายสายตัวนี้ก็จะเป็นเต้ารับนะครับเดี๋ยวช่างหยิบขึ้นมาดู ตัวนี้นะครับ เนาะอันนี้ก็เปรียบเสมือน main ในบ้านนะครับเพื่อทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกับตัวเครื่องปรับอากาศตัวด้านซ้ายของกล้องนะครับ นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดระบบกันนะครับผมจะเริ่มเปิดที่แบตเตอรี่ก่อนนะครับ เปิดเบรกเกอร์ ก่อนจะเปิดระบบนะครับเราทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนนะครับโดยใช้มิเตอร์ในการวัดนะครับวัดแบตวัดแผงต่างๆนะครับว่ามาครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับป้อนไฟแบตเข้ามาแล้วนะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานนะครับทำการเปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์เรียบร้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ กับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับต้องสื่อสารด้วยนะครับไม่งั้นอินเวอร์เตอร์ก็จะมองไม่เห็นแบตนะครับผมขออนุญาตเช็คแบตสักครู่นะฮะ เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อสายสื่อสารนะครับเดี๋ยวผมจะเซตให้มันสื่อสารกันให้มันใช้งานได้ก่อนนะครับชั่วคราวนะครับ นะตอนนี้หาแบตเจอแล้วนะครับแต่ไม่ได้สื่อสารนะครับแต่ว่าสามารถสื่อสารได้นะครับแต่ผมทดสอบโดยการไม่สื่อสารให้นะครับไม่สื่อสารก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะ โชว์สถานะการจ่ายไฟออกมานะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับไฟออกจากอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับผ่านตัวเข้าเบรกเกอร์แล้วนะครับ ต่อมานะครับเปิดแบตเสร็จแล้วเปิดอินเวอร์เตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดแหล่งผลิตไฟนะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เราต่อไว้ โอเค สักพักนะครับไฟก็จะวิ่งมานะครับสังเกตที่อินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้ไฟวิ่งออกมาแล้วนะระบบก็จะวิ่งผ่าน combiner แล้วก็วิ่งเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ มาแล้วนะครับตอนนี้ไฟมาอยู่ที่176โวลต์นะครับ โอเคไฟจ่ายออกที่230โวลต์ AC นะครับ เปิดแบตแล้วเปิดแผงแล้วนะครับไฟออกจากอินเวอร์เตอร์เข้า combiner แล้วนะครับก็เปิดเบรกเกอร์ นะครับเบรกเกอร์ AC ฝั่ง main นะครับนี่ ตัวชิโนนะครับ reset 5 นาทีนะครับตัวนี้เซตไว้นะครับ ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ไฟผ่านตัว ชิโนเรียบร้อยแล้วครับผ่านเข้า ATS เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อ ระบบใช้งานนะครับ เดี๋ยว ให้ช่างเอาปลั๊กมาเสียบ เข้าที่ตัวเต้ารับที่เราทดสอบที่ เรามาต่อไว้นะครับ คิดให้เปรียบเสมือนตัวนี้เป็น main นะครับ main ในบ้านเลยนะครับโอเค ให้ช่างเสียบนะครับ โอเค ด้านบน โอเคกล้องมาใกล้ๆครับ ตัวนี้ด้านบนนะครับจะเป็นไฟฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ สับ IATS อันนี้ เฉพาะตู้ combiner ชุดที่ผมจำหน่ายนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ตัวนี้ระบบกินไฟอยู่ที่ ตัวนี้นะครับโหลดกินไฟอยู่ที่ 1.6 แอมป์นะครับ กับตัวเครื่องปรับอากาศตัวนี้นะครับเดี๋ยวสังเกตว่าทำงานอยู่นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ กรณีฉุกเฉินนะครับอินเวอร์เตอร์พังเสียหายนะครับระบบมีปัญหานะครับ ผมจะยกตัวอย่างทดสอบในการปิดเบรกเกอร์ฝั่ง AC นะครับ พอปิดแล้วนะครับไฟก็จะดับนะครับฝั่งนี้ก็จะเสียหายใช้งานไม่ได้ไฟทั้งหลังทั้งบ้าน ก็จะไม่ออกนะครับแต่ว่าเรามีระบบ ATS ด้านซ้ายสุดของกล้องนะครับตัวนี้ที่เราต่อไว้สำรองนะครับมาจากการไฟฟ้าเพียวๆเลยแล้วก็เปิดขึ้น นะครับเสร็จแล้วก็สับ ตัว ATS ที่เป็นแบบ manual นะครับลงไปด้านล่าง เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องปรับอากาศทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบทั้งหมดของตัว combiner รุ่นนี้นะครับผม กรณีไฟจากอินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานเรียบร้อยแล้ว หรือว่าอินเวอร์เตอร์เราทำการส่งซ่อมเรียบร้อยแล้วมาติดคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิด เข้าระบบเราปึ๊บนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ปิด main นะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เราไม่เสียค่าไฟนะครับ พอไฟมาเรียบร้อยไฟจากอินเวอร์เตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สับตัว ATS ให้ตัว อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเราใช้ไฟจากพลังงานโซลาร์เซลล์แบบ 100% นะครับ ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทวนใหม่นะครับ เนาะ ขั้นตอนที่1นะครับ ดึงไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ เข้า DC นะครับเข้าเบรกเกอร์ DC จะมีทั้ง2 string เลยนะครับ1 string ที่ 1 และ string ที่2นะครับผมทดสอบแค่ string เดียวนะครับ1นะครับ2ก็คือ ถ้ามีแบตนะครับ ก็ดึงแบตเตอรี่เข้าอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีถ้ารุ่นนั้นไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ ก็ไม่ต้องต่อ แต่ถ้าลูกค้าจะใช้แบตเตอรี่ก็ต่อแบตเตอรี่ผ่านตัวเบรกเกอร์แบตเตอรี่แยกต่างหากนะครับ2นะครับ3นะครับ ต่อไฟ AC output จากอินเวอร์เตอร์นะครับ เข้าที่ ตัว main breaker ด้านขวาสุดนะครับ ที่ติดกับ Chino timer นะครับ แล้วก็4นะครับก็คือในส่วนของ ไฟสำรองฉุกเฉินนะครับ กรณีลูกค้ามีไฟฟ้านะครับ ถ้าไม่มีไฟก็ไม่ต้องต่อนะครับ ต่อเข้าเบรกเกอร์ด้านซ้ายสุดของตัว combiner นะครับ เพื่อเป็นไฟสำรองนะครับ สุดท้ายนะครับ ไฟที่จ่ายออก จากอินเวอร์เตอร์หรือว่าไฟสำรองนะครับ จะผ่านตัว ATS ตัวตรงกลางตัวนี้นะครับ ต่อเข้าเลข 1 กับเลข 5 นะครับ ต่อเข้า main ในบ้านได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับ สับด้านบนจะเลือกไฟฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับ สับลงด้านล่างจะเลือกไฟฝั่ง ไฟสำรองนะครับ ด้านซ้าย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ต่อตามขั้นตอนในคลิปได้เลยนะครับ ถ้าสงสัยจุดไหนก็สามารถที่จะย้อนดูวิดีโอนะครับเราค่อยๆทำตามได้นะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทางการติดต่อที่ทางร้านทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับผม สำหรับตัว combiner ชุดนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นของ luxpowertex นะครับ ที่ผมนำมาทดสอบในวันนี้นะครับ ราคา 19,000 บาทนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ด้านหน้านี้นะครับเป็นของ Lvtopsun นะครับ 300 แอมป์ 51.2 โวลต์หรือว่า 15 กิโลวัตต์ครับตัวนี้อยู่ที่ 58,000 บาทนะครับ ครบเซตตัวนี้เลยนะครับ พร้อมใช้เลยไม่รวมแผงนะอยู่ที่ 81,900 บาทนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยนะเนาะส่วนใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม เท่านี้แหละ สวัสดีครับ